อายุ ห้าสิบ จะเทรดคริปโตได้ไหมนะครับ จากประสบการณ์ครับ คนที่เคยมาเรียนกับผมอายุสูงสุดนะครับ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เป็นเจ้านายคนแรกของผมนะครับเขาอายุ หกสิบสี่ นะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเทรดคริปโตได้นะครับ แม้ว่าไม่เคยเทรดคริปโตมาก่อนนะครับ แต่เคยเล่นหุ้นไทยนะครับ มีพอร์ตการลงทุนมูลค่า สิบ หลักแล้วนะครับ คือมันจะยากตรงที่บางทีครับ เวลาที่เราฝากคริปโตโอนออกไปใน cold wallet วิธีการเก็บอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ วิธีการฝากถอนเราต้องใส่ address ครับ ปกติมันจะเป็นเลขที่บัญชีธนาคารใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเทรดคริปโตมันจะเป็นตัวเลขผสมตัวอักษรนะครับ แล้วก็ยาวๆทำให้คนที่ไม่เคยบางทีอาจจะกลัวนะครับ กลัวโอนผิดบ้าง มันต้องเลือกบล็อกเชนให้ถูกต้อง ต้องเลือกเหรียญให้ถูกต้องนะครับในการโอนจาก Exchange ไป Wallet หรือจาก Exchange ไปยัง Exchange นะครับ เช่น Exchange ไทยไปยัง Exchange ต่างประเทศนะครับ มันก็เลยค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเรียนรู้วิธีการเป็นนักลงทุนคริปโตมืออาชีพนะครับ ผมก็จะมีคอร์ส private coaching นะครับ ปกตินะครับค่าคอร์สนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมมีราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือว่าใครอยากมาเรียนแบบเจอตัวนะครับ เป็น private group coaching นะครับ รับจำกัด แปด คนนะครับ ปกติราคาค่าคอร์สนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาท รับจำกัดเพียงแค่ แปด ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ใครที่ตัดสินใจเรียนนะครับ ก็สามารถทักได้ที่ ไลน์ แอด PatrixTrade ได้เลยครับ แล้วพบกันในคลาสครับ